สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าใครเป็นคนบ้าหวยตัวจริง ไอ้ไหลเคยบอกว่าคดีน้องชมพู่เกิดขึ้นเพราะมีคนบ้าหวยต้องการเอาเด็กไปบูชายันเพื่อจะให้ถูกเลขถูกหวยไปดูกันค่ะว่าใครบ้าหวย
อ๋อ หมอพี่บ่า
กินแล้วคอยกินข้าวแล้ว
เป็นหมอแต่มารยาทบ่ดี อืมคนเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นเพิ่นเป็นหมอแต่เพิ่นมารยาทบ่ดีเพราะว่า อ่ะ บอกนักเลงแท้คุณธนาบอกไม่ได้พูดนักเลงนะป้าพูดความจริงรับรับรับให้ได้แน่แม่นบ่ล่ะจริงๆคนเราเนี่ยนะดูก็รู้แล้วไม่มีใครรู้หรอกแล้ววันที่หนึ่งมันจะออกอะไรแล้ววันที่สองมันจะออกอะไร ฮะกูหมอวัวสันว่าสันพ่อเด้อจังหวะบมวนห้องอาม่าอาม่าเออ อ๋อเป็นหมองัวบ่โอเคโอเคเข้าใจได้อยู่ เป็นสัตว์บ่ หมอสัตว์หมอสัตว์โอเคโอเคเข้าใจอยู่สันพ่อยัง เอารับได้อยู่ คุยหมอสัตว์ก็มาคุยนะมัน คนบ่ได้ไข่ก็เลยพอเข้าใจได้อยู่ไม่ได้พูดนักเลงอันนี้คือพูดความจริงมันคือความจริงที่ถ้าเรามองดูแล้วน่ะไม่มีใครรู้หรอกแล้ววันที่หนึ่งมันจะออกอะไรสองสามสี่ห้าสามตัวหน้าสามตัวท้ายสามตัวหลัง มันจะออกอะไรไม่มีใครรู้
บังนะ
เขาถึงบอกว่าเสี่ยงบ่ เลขเสี่ยงบ่เสี่ยงเลขเสี่ยงก็เหมือนกับถ้าป้าบอกว่าเดามันก็ไม่แตกต่างกัน แม่นบ่ล่ะ เขาก็มักเลขนี่เขาก็เดาเอานี่เขาก็เดาเอาว่ามันจะออกเลขนี่ เดาเลขที่ตัวเองชอบ แม่นเดาเขาก็ใส่คำว่าเดาเขาไม่ได้ให้ใดๆ พูดถึงว่าบางทีเราก็เดาเอาของเราก็ได้อืมเดาเอาโหลดพี่น้องมักตัวใดก็ซื้อไปโหลดตัว ไปซื้อตามไปซื้อตามเขาเจ้าบอกได้หลายคนน่ะ เขาเจ้าคือเบิ่งเขาไปเห็นน่ะอาจารย์อาจารย์ที่เขาบอกเลขบอกเบอร์นั่นเป็นร้อยๆพุ่นแหม เป็นหลายคนขนาดใด เจ้าจะซื้อเบิดตัว คนหนึ่งบอกเลขบ่แม่นได้บอกตัวเดียวละจบ
แม่ดา
คนหนึ่งบอกห้าโตสิบโตพุ่นน่ะห้าคู่สิบคู่พุ่นน่ะ
อย่าบอกได้โทรศัพท์มาสะดุ้งทุกคืน
ว้าเจ้าว่าปวดหัวบ่แต่ละมื้อ อ๋อหมอทำคลอดวัว โอ้แสดงว่าหมอกินน่องงัวดูอยู่บ่ค่ะ หมอทำคลอดวัวเนี่ยมันเป็นน่องงัวหลายประโทษบ่อัน น่องงัวกับใครมากกินได้กินน่องงัวไหม อืมอาจารย์เด็ดแมนหลายหลายเจ้า ถ้าไปซื้อน้ำเขาน่ะตัวนี้ก็งามตัวนี้ก็งามตัวนี้ก็คือตัวนี้ก็คือสีแมนนะมันก็คือสีหลาย คิดไปคิดมาเราซื้อเลขเจ้าของมักก็พอแล้วล่ะเดาเอา เราเอาแต่เลขเจ้าของก็พอซื้อหลายมันติดทุกข์ย้อน เขาเรื่องปกติแหละคนเราก็ชอบเสี่ยงชอบตามดวงนะทุกคน เขาก็ว่าไปสลาเขาไม่ได้ว่าให้ผู้ใดเด้อเขาว่าตามตามภาพที่ข่อยเห็นนั่นล่ะ ตามความรู้สึกของข่อยเอง
ทุกคนรู้สึกเหมือนดิฉันไหมคะว่าตอนนี้อีเถิกคล้ายๆกับพวกวัยทอง เหมือนจะหมดเมน หรืออะไรยังไงดิฉันไม่รู้เหมือนกันนะคะอายุเขาแค่สี่สิบกว่าๆ แต่ถ้าสมมุติว่าคนเราที่ไม่ได้โดนผัวอัดฉีดมาหลายๆปีอาจจะหมดเมนไวก็ได้มันไม่มีการกระตุ้นทางเพศอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อาการของอีเถิกเนี่ย ไม่ว่าจะขึ้น ใน YouTube หรือจะขึ้นใน TikTok หรืออะไรยังไง ทะเลาะกันกับคอมเมนต์ตลอดเวลา เดี๋ยวนี้โพสต์หลังบ้านก็จะทีๆรัวๆ เรื่องที่ทะเลาะกับคอมเมนต์โต้ตอบกับคอมเมนต์ เพราะเริ่มปล่อยให้คน คือคนของตัวเองที่เคยเข้าข้างตัวเองหลายคน ตั้งแต่เกิดเรื่องชัยเนี่ย มีหลายคนที่เอ๊ะขึ้นมาแล้วก็ถอยออกมาแล้วก็ตั้งคำถาม ทำให้อีเถิกเนี่ยโมโหมากนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ ในคลิปที่เราเห็นอีเถิกกำลังทะเลาะกับคอมเมนต์ แล้วก็เสียดสีเขาว่าเป็นหมอทำไมมารยาทไม่ดี ยังกับตัวเองมารยาทดีนักนี่ ดูเหมือนอีเถิกจะไปใบ้หวยใน ติ๊กต็อก แล้วก็มีคนตำหนิติติงอะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็ใบ้หวยเหมือนเหมือนหลายๆคน ซึ่งจริงอยู่มันมีคนที่ทำใบ้หวยอย่างนี้ แต่ตัวอีเถิกเอง บ้าหวยมาโดยตลอด บ้านที่ไม่มีฝาบ้าน ตัวเองอวดว่าตัวเองเป็นคนดูแลเรื่องการเงิน ผัวหามาได้เท่าไหร่ตัวเองจะเป็นคนดูแล ถ้าผัวหามาแล้วให้เมียดูแล แล้วบ้านมันไม่มีจะกิน ไม่มีฝาบ้าน ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินเหลือ นั่นคือเมียเป็นกระเชอก้นรั่ว รั่วไปทางไหน รั่วไปทางหวยค่ะ ไอ้ไหลเพิ่งออกมาพูดทำนองว่าสาวิตรีบ้าหวย ไปหาหมอดูแล้วหมอดูบอกว่า ถ้าเอาเด็กที่เกิดวันนั้นวันนี้อะไรไปบูชายันได้จะถูกหวยรวยเบอร์ครั้งยิ่งใหญ่ แต่เราเห็นกันแล้วว่าสาวิตรีไม่ใช่คนบ้าหวย คนที่บ้าหวยซื้อทั้งหวยลาว หวยเวียดนาม หวยไทย ใต้ดินบนดินซื้อหมด คืออีเถิก จุดธูปทุกนัดทุกงวด ใบ้หวยอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฝัน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ฝัน เอามาเล่าใบ้หวย คนที่บ้าหวยไม่ใช่สาวิตรีคืออีเถิก ดังนั้นมันก็จะเข้าล็อกตรงกันกับที่ไอ้ไหลเคยบอกว่า ไอ้พวยเอาน้องไปบูชายัน เพราะอยากได้เด็กที่มีวันเดือนปีเกิดอันนี้ไปทำพิธี ไปทำกุมารทอง เรียกเหล็กไหลแล้วก็เอาไปไว้ใบ้หวย ให้ตัวเองถูกหวยรวยเบอร์ ในวันที่อ่านคำพิพากษา ไอ้ไหลยังพูดเองเลยว่า น้องชมพู่ถูกเอาไปบูชายัน เดี๋ยวดิฉันเอาหลักฐานมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ไทยรัฐนิวโชว์วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ มีนักข่าวไปสัมภาษณ์ไอ้ไหลจริงๆมีหลายช่องที่ออกข่าวนี้ที่ไอ้ไหลบอกว่า เชื่อว่าไอ้พวยอุ้มน้องชมพู่ไปบูชายัน วันที่ ยี่สิบสอง ธันวา ไอ้ไหลเชื่อมั่นว่าไอ้พวยทำแน่เอาไปบูชายัน แต่วันนี้ไอ้ไหลบอกว่า โอ้ย อุทธรณ์ยก อุทธรณ์ยก ดูสันดานของไอ้ไหล ดูกันชัดๆค่ะ ดูกันให้เห็นความจริง ว่าใครที่บ้าหวย ไอ้หลายเองก็เชื่อว่าเอาไปบูชายัน นั่นก็คือเป็นข้อยืนยันว่าไอ้พวยเอาชมพู่ไปบูชายัน เพราะว่าเมียบ้าหวย เมียจะได้ถูกหวย ตามที่หมอดูบอกมา ชัดไหมคะ นี่ค่ะ เมื่อคืนไลฟ์เมื่อคืนก็ยังบอกเจ็ดเจ็ดเจ็ดดูใต้ฐานพระแล้วฝันเห็นเลขนั้นเลขนี้อย่างนี้ ใครไปนาดงดอกระวังอีเถิกขอดูตูดนะคะ ถ้ากางเกงใส่มาแล้วหลายวันอาจจะมีขี้เกลือขี้กลากขึ้นและเป็นตัวเลขอีเถิกมันเอาไปขูด เรียกว่าขูดขาหาหวยกันเลยทีเดียวเชียว นี่คือความบ้าหวยของอีเถิกค่ะ เป็นข้อบ่งชี้ว่าขยันขนาดนี้มีแต่คนไม่ว่าจะเป็นโหระพา จันสงจันสีอีทานชมว่าอุ้ยขยันมากทำงานขยันขันแข็งทำไมมีฝาบ้านนี่คือคำตอบค่ะ ผัวแดกเหล้า เล่นการพนัน เมียเล่นหวย มีเท่าไหร่ เงินมีเท่าไหร่จมไปกับตรงนี้หมด วันไหนไม่มีแดกก็ให้ลูกเป็นผีน้อย เดินไปขอข้าวตากับยาย เอามาแบ่งกันกิน